สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม เกมอะไรไม่รู้ก็คือเราเราไม่ได้อ่านนะเราก็โหลดมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันเฉยๆนะครับ แต่ในวันนี้ผมจะเล่นเกมนี้ดูนั่นเองเดี๋ยวมาดูที่นี่กันก่อน โหก็คือสวยมาก มีรูปตัวละครติดอยู่ตรงกำแพงด้วย แล้วก็ใครที่อยากโหลดเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อไว้แล้วกันผมยังไม่ได้ไปดูนะครับก็โหลดแล้วก็เล่นเลย เดี๋ยวนี้เราไปกันก่อน ไปกัน ทุกคนตอนนี้เราได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับ นี่ ก่อนเข้าเกมก็จะเป็นสภาพประมาณนี้เลย ก็คือภาพด้านบนจะสวยหน่อย แล้วก็จะมีตัวละครที่เทพที่สุดนะครับ มายืนโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกันตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือหุ่นยนต์ ที่เทพที่สุด แล้วก็มี skin เท่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเข้าเกมกันเลย ตอนนี้ก็เก้าวิแล้วนะครับ หุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ยมันก็มี skin ไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นตัวนี้เป็น skin เลโก้ แต่ก็เท่นะ อ่าหุ่นยนต์เราได้ออกตัวแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปกันเลย เมนมันเมน คนนำนะครับเป็นหุ่นยนต์เยเกอร์ ดูเหมือนจะลงตึก แล้วนำไปก่อนเลยแล้วกัน คือเขาจะไปช้ากว่าเรานะครับเพราะเราแบบ มาถึงก็ต้องเก็บปืนก่อน มีกล่องด้วย เขาอยู่ตรงนั้นโอ้โห เดี๋ยวตอนนี้เราต้องรีบเก็บของก่อนเดี๋ยวค่อยไปสู้ โอ้ยทางไหนอะโอ้โหมันอยู่ตรงนี้ไม่เห็น ก็ตายสิ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกภาพหนึ่งเลยนะครับทุกคนก็คือผมตายไปแล้ว โอ้โหตายเร็วมากทุกคนเดี๋ยวเราอ่าตอนนี้เราก็ตัดมาที่ที่เดิมนะครับ ก็คือเมื่อกี้เราเราพลาดท่าให้มันเราก็เลยต้องเริ่มเล่นใหม่ เฮ้ยเขาลงกันเร็วจัง ลงกันตรงนั้นเหรอโอ้โหไม่ ตอนนี้เราเข้ามาถึงที่เรียบร้อยแล้วก็ ผมเจอกล่องทองครับ เจอชิ้นส่วนอีกหกอันแล้วก็ เจอปืนอะไรไม่รู้ อ๋อปืนน้ำแข็ง อุ้ยหุ่นยนต์ที่โดนนับถือมา หุ่นยนต์ไอตัวนั้นเหรอ โหถึงกับสร้างเป็น อนุสาวรีย์ ยังไม่ครบยังไม่ครบ ตอนนี้เราก็ กำลังอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับมีคนเต็มเลยแล้วเพื่อนก็ สู้กันอย่างไม่หยุดยั้งเดี๋ยวผมต้องไปเตรียม เจมเจม เจอกล่องปริศนากล่องม่วง ต้องเปิดดูก่อนต้อง เจอชิ้นส่วนอีก ห้า ผมก็เราต้องสะสมต้องสะสมให้ครบสามร้อยสองร้อยอัน อ้าวมีคนตายเหรอ เข้ามาตรงที่เดิม อ๋อมีคนตายอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไปแล้วในห้องนี้ใหญ่มากทุกคน อืมจุดแทน คือเป็นห้องที่ใหญ่แบบใหญ่ที่สุดนะห้องเด็ก ผมเจอฟันเฟือง โอ้ ฟันเฟืองนั่นก็คือ ผมยังไม่พร้อมนะ
手加減してやろうか。
ตอนนี้เราต้อง นี่มันก็ตายแล้ว ตายที่เรียบร้อยผมขอโล่ แล้วกัน อ้าว เพื่อนขโมยโล่เฉยทุกคนดูอ่ะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ได้เปลี่ยนปืนผมไม่ได้เปลี่ยน นึกว่า skin อะไร skin สีฟ้าสุดยอด เพื่อนได้เป็นหุ่นยนต์ เราอยู่ใกล้หุ่นยนต์ไหม ยังไม่มีเดี๋ยวเราลองไปโรงงานใหญ่ก่อน เผื่อเราจะทำอะไรก็ได้ มีคนอยู่ด้านหลัง เจอกล่องแดงครับ
นะทำไมได้นอนห้านาทีแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราเข้ามาในนี้แล้วนะครับ
เอาโทรศัพท์มาไม่มี กระป๋องแดง
เราเราก็เฮ้ยอะไรอะลองเจาะข้อมูลดู ถึงเจ้าตัว ของไอ้ อ่าได้เป็นหุ่นยนต์แล้ว รองเท้านี้กระโดดจำสองจำก็จะมี เดี๋ยวเราต้องมาไขข้อมูลกับอันนี้ด้วย อืม เราเจอชิ้นส่วนหลายอันเลย นี่
ไหนยาโฟนที่เป็นผงๆหายไปไหน
ตอนนี้เราก็ได้มาเจอของแล้วนะครับทุกคน ลองเปิดดู คลิป อ่า
เสียงเบางั้นจะได้ยินไหม
เราได้เป็นโล่นะครับทุกคน
นี่แต่ของต้นน้ำ
เราลองเพิ่มดู โล่ธรรมดา
มันมีของลูกที่หมอให้ไปส่ง
เดี๋ยวเราก็จะ เราแบบ ตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะครับ เสียงปืนจาก แถวหน้า ไปแล้วนะครับทุกคน แถวแถวนี้ บอกเลยที่นี่ใหญ่มากเราเราแบบคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเออมันมาทางไหน เจอโล่อีกแล้วอ่ะที่นี่โล่เยอะมาก มันแดง ขอร่าง ได้แล้ว ชิบอ่ะ
やっぱり慣れてるメカの方がいいな。
มาแล้วทุกคน ชิบเยื่อ
ああ、この感じ、懐かしい。
เย่ ต้นไม้ตายแล้ว มันไม่ค่อย เห็นต้นไม้เล็ก ต้นไม้ไม่พอ คือต้นไม้แบบโดนไฟเขาทำแบบเป็นอยู่
この感じだ。手応え最高。
มันเป็นจระเข้ ดูลูกศร
さすが俺の相棒だ。
อาคาน่าปัก ซ่อมก่อนซ่อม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  ไม่โดนยิงแล้วเหรอ
俺に構うな。俺に構うな。
เอาไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นทำอะไรนะ
俺の操縦技術を超えられるやつはいない。
ซ่อมตัวเองก่อน เพราะเรายังไม่พร้อมนะทุกคนเราโดนยิงจนเกือบตายนะ เราต้องซ่อมตัวเองด้วย โอ้ โหระเบิดตุ้มตุ้ม เดี๋ยวเราต้องขึ้นไป
スピード展開。
เย้ ได้เดี๋ยวผมจะไปฆ่า
俺の操縦技術を
ยิงไม่ได้
超えられるやつはいない。
ไหนคน
まだまだいけるな。ああ、この感じ懐かしい。え
と、現時点でおよそ半数の選手が生き残っているようです。みんな優勝目指して頑張っていますね。
気だらけだぞ。
ทุกคนครับตอนนี้เรา
まだ安らかに眠れ。
เราจะได้โอ้โห เกือบตาย ตอนนี้ก็ปาไปประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า